จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ยเช่นเคยค่ะ วันนี้อุ๋ยก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆสมาชิกทุกคนค่ะสำหรับใครที่ชอบกินขาไก่ หรือที่เขาเรียกกันว่าตีนไก่อะค่ะ บางครั้งเวลาเราซื้อตีนไก่มาแล้วอะเวลาทำเมนูแต่ละเมนูค่อนข้างใช้เวลาในการต้มนานถึงจะเปื่อยนุ่มนะคะ วันนี้อุ๋ยก็มีเคล็ดลับง่ายๆมาฝากค่ะทำยังไงให้ขาไก่ของเราเปื่อยนุ่มเร็วค่ะ ไม่ยากเลย นี่นะอุ๋ยซื้อมาทั้งหมด 4 โลค่ะ ถุงละ 1 โลนะ ก่อนอื่นเลยนะอุ๋ยจะใช้วิธีแบบนี้ค่ะนำออกมาค่ะ แล้วอุ๋ยก็จะนับก่อนนะว่า เฉลี่ยแล้วอ่ะ1 โลจะได้กี่ขาค่ะ 28 ถึง 30 ขานะ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ให้นำมาตัดเล็บออกเลยค่ะ อันไหนที่ไม่สวยแต่งออกเลยนะ หนังไก่ด้านๆอย่างนี้นะ ให้เราตัดออกเลยค่ะ หลังจากตัดเล็บไก่แล้วเราก็แต่งเนาะ ส่วนที่ไม่สวยออกแล้วนะ ใส่น้ำต้มสายชูลงไปเลยค่ะ สำหรับใครทำแค่โลเดียว ก็น้ำต้มสายชูตามอัตราส่วนเนาะ อันนี้อุ๋ย4 โลค่ะ ถ้าโลหนึ่งก็ประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะนะ แต่ถ้าเกิด4ก็เพิ่มปริมาณกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วอุ๋ยก็จะใส่เกลือนะลงไป แล้วก็เคล้าเลยค่ะ เราเคล้าจนกว่ารู้สึกว่าเขาทั่วนะ แล้วเวลาเราเคล้าค่ะ เราจะรู้สึกเลยค่ะว่าขาไก่ที่ลื่นๆนะ เวลาเราเคล้ากับน้ำส้มกับเกลือแล้วอ่ะเขาจะไม่ลื่น เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำล้างเลยค่ะ หลังจากเราใส่น้ำเราก็เคล้าแป๊บนึงค่ะ แล้วเราก็ล้างตีนไก่อีกหนึ่งน้ำค่ะ หลังจากที่เราล้างไปอีกหนึ่งน้ำแล้วนะ ให้เพื่อนใส่น้ำลงไปเลยค่ะ สำหรับนะทำแค่โลเดียวค่ะ น้ำ2 ลิตรนะ เบกกิ้งโซดาค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ นี่นะ แต่วันนี้ค่ะอุ๋ยทำ4 โลค่ะ อุ๋ยก็จะเบิ้ลไปเลยนะ ใส่น้ำไปเลยค่ะ แล้วนำขาไก่ลงไปแช่เลยค่ะ นี่ค่ะ เราต้องแช่ให้ทั่วแบบนี้นะ เราจะแช่ไว้แบบนี้นะ 5 นาทีค่ะนี่ค่ะ หลังจากที่เราแช่ได้ 5 นาทีนะ เราเอาขึ้นเลยค่ะ กรณีที่เราทำแค่โลเดียวเนาะเราก็เอาขึ้นได้เลยนะ อันนี้อุ๋ยก็จะนับไปด้วยเนาะหรือใช้วิธีการแบ่งนะ แต่ละมื้อเราจะทำทีละ1โลหรือครึ่งโลเราก็แบ่งไว้เลยค่ะ ในหนึ่งเมนูค่ะ เวลาอุ๋ยทำนะอุ๋ยก็ทำทีละโลนะอุ๋ยก็ทำเอาไว้แบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราขึ้นมาเสร็จแล้วนะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะแบบนี้ แล้วให้หาถุงเย็นนะ ใส่ขาไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ผูกนะ อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะก็จะแยกเป็นถุงๆแบบนี้เลยนะ ถุงละโลก็4 โลค่ะแบบนี้เลยนะ แล้วให้นำขาไก่ค่ะ ไปแช่ช่องฟรีซเลยนะ ช่องแช่แข็งเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเราเห็นวิธีในการเก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลย ให้เพื่อนนะนำขาไก่ของเราไปใส่ช่องแช่ฟรีซค่ะ หรือช่องแช่แข็งนะ ให้เขาแข็งแบบนี้เลย นี่ค่ะ แล้วตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ ต้องให้เดือดเลยนะ ใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ แล้วใส่ขาไก่ที่แข็งแบบนี้ลงไปเลยค่ะ ให้ใส่ไปทั้งที่แข็งแบบนี้ได้เลยนะ และเติมเกลือ1ช้อนชานะ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วเห็นไหมคะว่าความเดือดเขาหายไปแล้วนะ ปิดฝาเลยค่ะ แล้วเราต้มด้วยไฟแรงแบบนี้ 20 นาทีค่ะ หลังจากครบ 20 นาทีค่ะ ปิดแก๊สเลย หลังจากที่ปิดแก๊สแล้วให้แช่ไว้แบบนี้ค่ะ ปิดฝานะ ให้อบไว้แบบนี้อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราปิดแก๊สแล้ว อบตีนไก่ไว้บนเตาอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนำมาเทเลยค่ะ น้ำเขาก็จะเริ่มอุ่นแล้วนะ นี่ค่ะ เท่านี้ค่ะ เราก็ได้ตีนไก่ที่นิ่มแล้วนะนำไปตุ๋นต่ออีกแค่ครึ่งชั่วโมงก็นุ่มแล้วล่ะค่ะ นี่นะ บอกเลยค่ะว่า ครึ่งชั่วโมงก็นุ่ม แต่ถ้าจะให้ละลายถึงกระดูกต้อง1ชั่วโมงนะ หลังจากนี้ค่ะ เราก็นำไปประกอบอาหารได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะอุ๋ยก็นำมาประกอบอาหารได้เลยค่ะ ต้มแล้วเราใส่ลงไปเลย แล้วอุ๋ยก็จะหลีค่ะ ไฟอ่อน ปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วค่ะ อุ๋ยก็จะตุ๋นเอาไว้แบบนี้ ครึ่งชั่วโมงค่ะ เขาก็จะนิ่มนะ แต่จะให้เปื่อยนุ่มเลย จนถึงกระดูกก็สัก1ชั่วโมงค่ะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ